ามขุดตะไดเขาจะบอกเพื่อนว่าจะได50 คูณ 50ก็ตามน้ำนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือ มันต้องประยุกต์พอสภาพดินบ้านเขามันสมบูรณ์อยู่แล้วเขาก็แบบเขาขุดมันพอดีเบ้าคือมันล่ม ขุดเสร็จ เอาปุ๋ยครับ รองก้นหลุม ปุ๋ยหนึ่งคนได้กี่กระสอบ6ฮะ เข้าท่าเนาะรอบสองในทางกองหัวหน้าเป็นใจดี นะครับ กระสอบหนึ่ง5 กิโล ไม่เลี่ยงเอาขึ้นมาเหมือนกัน กระสอบหนึ่ง50 กิโล คนหนึ่งได้6กระสอบเป็นเงินแต่ไหนเอ้ยเป็นกี่กิโล
50 50คูณ6
50 คูณ 6 300 กิโล300 กิโลเขาได้มะม่วงกี่ต้น80เอา300หาร80ต้นหนึ่งได้กี่กิโลอันนี้จะมาคำนวณให้แล้วนะ ฮะใจเย็นนะใจเย็นนะ ฮะ 3.75 ต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ใส่3 กิโลครึ่ง นะครับ บอกผลอู้ถึงต้น นี่ยังไม่ได้ว่า ทีนี้ต้นหนึ่งนะ จะใส่ปุ๋ย3 กิโลกึ่ง แถมสองปลายนั่น เอาไว้ก่อนเป็นโบนัส เขาเอา3 กิโลกึ่งและเอา3 กิโลกึ่งเนี่ยมาปั่นปุ้น ปอเข้าใจปั่นปุ้นก็ แบ่งโขบ เป็น2ปุ้น ปอ3 กิโลกึ่งแบ่งเป็น2ปุ้นเนี่ยมันได้ปุ่นละเท่าไหร่ ฮะ ประมาณกิโล7 ขีด นะครับ กึ่งหนึ่งเนี่ยเอาล้องก้นหลุม หันในโหบก็ครับ เนาะเอาล้องก้นหลุม แล้วก็ ฮะ ล้องกิโลหนึ่งอันนี้ใส่ตะได อันนี้กิโล7 ขีดก่อนนะ ครับกิโลหนึ่งเนาะ ก็ยังงามเหมือนกัน งามนะครับ มันมาลาไปอู้ตายมัน <laughs> อันนี้เดี๋ยวรับรองผมมีตาย ทีนี้ กึ่งหนึ่งเอาใส่ขุม แล้วก็แฮมกึ่งหนึ่งแบ่งไว้ก่อน นะครับ แบ่งไว้ ตอนนี้เดือน สิงหาเนาะ ได้วันนี้ปุ๊บมันผูกไปปลูกเลยนะครับ แล้วก็ ปลายเดือนกันยาใส่แฮมเตือ พร้อมกับเอายา ตอนนั้นยาจะขึ้นละ เอายาเสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ย รอบหนึ่งเพื่อที่จะเพื่อมันเก็บธาตุอาหารไว้ในช่วงฤดูแล้ง เก้านี่มันจะออกยอดปงยอดปงดอกละเริ่มตั้งแต่ฤดูแล้ง นะครับ มีนาเนี่ยมันจะปงละ ครับแถมการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะใส่2ช่วง คือช่วงพฤษภาคม กับช่วงเดือนสิงหากันยา เนาะจะใส่ต้นฝนกับใส่ปลายฝน นะครับทีนี้ ปุ๋ยที่เปิ้ลเอามาให้เนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ผ่านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระดับสากล นะครับเลมอนฟาร์มนี่ไม่ต้องกังวลนะครับเปิดจะมีกาโลโก้ของ USDA กับ EU ซึ่ง หน่วยงานที่มาเพราะว่า มา certify เนี่ยก็คือมกท.มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยเปิดมีกาโลโก้ติดข้างกระสอบอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ทีนี้ปลูกปุ๊บ เขาแยกได้ต่อ นะครับ กะ ปักลัก ปักลักมันตัว เนาะ กันไว้เวลาเขาไปตัดยงตัดงานต่างๆหรือว่าเวลาหมูสตงเปิดมาตรวจก็จะได้หันชัดมีลักอยู่ ครับเหลาลัก80ลักเนาะขอความร่วมมือนะครับ ปลูกแล้วกะ หลังจากนั้นก็คือเอาหญ้าอย่างเดียวช่วงนี้บ่ได้มีอย่างละ นะครับขนาดปลูกตอนฤดูแล้งมันยังเป็นนะ ถ้าไผ่ปลูกฤดูฝนแล้วมันตายนะ แต่คนนั้นมือห้อนขนาด นะครับ มะม่วงหิมพานต์เป็นพืชที่ทนแล้ง เป็นพืชที่ ทนกับสภาพ ภูมิประเทศ ดินทุกสภาพนี่มันอยู่ได้หมด นะครับ ถ้าจะเฮือใหญ่ไว้ นะครับ หลังจาก ออกฤดูฝนเข้าฤดูแล้งเนี่ยท่านก็ฮือน้ำมันนะครับอย่างอีสานวิธีการฮือน้ำยังไง เป็นพืชที่บ่ต้องการน้ำหลาย เปิดเอาใส่แกลลอนเจาะหูไปวางไว้ ได้ละ นะครับ ผู้ช่วย ไปไหนแล้วผู้ช่วย ลงมาลงดอยมาปุ๊บหันก้าของผู้ช่วยกำลังปง ผมเชื่อว่าผู้ช่วยบ่เคยฮดน้ำ ฮดก่อน บ่ฮดนะเนาะ ของปีลงปงก่อน ฮดน้ำกี่เตื้อ โอ้เป็นคนขี้ข้านนี่อันมันจะได้บ่ฮดน้ำ